Win Tires.
ยางรถยนต์ราคาประหยัด
OTANI SA สองพัน
ยางออฟโรดแข็งแรงทนทานใช้งานดี ในทุกสภาพถนน เนื้อยางสูตรพิเศษถูกผสมอย่างเหมาะสม ลดการแตกและการฉีกขาดสำหรับถนนขรุขระมาก การออกแบบล็อกช่วยเพิ่มความเสถียร เพื่อการสึกหรอสม่ำเสมอบนระยะทางไกล ล็อกไหล่ยางแบบเว้า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีในพื้นที่ดินโคลน และหิมะที่หนา เสริมความแข็งแรงบริเวณไหล่ยาง เนื้อยางหนาพิเศษ เพื่อป้องกันความเสียหายบริเวณแก้มยางด้านบน จากการใช้งานแบบออฟโรด ร่องดอกยาง สาม ดี เทคโนโลยี สาม ดี ช่วยในด้านการยึดเกาะในทุกพื้นผิว และการตะกุยหิมะที่หนา มั่นใจ ใช้ยางโอตานิ